ครับผมสมุดโน้ตทริปที่ สิบสาม ครับเราขึ้นจากคราวที่แล้วเราลงใต้เกือบสุดเหมือนกันก็คือไปพัทลุงแต่คราวนี้เราขึ้นมานิดนึงครับเราขึ้นมาที่จังหวัดสุราษฎร์ครับผมแล้วก็เป็นอำเภอไชยาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งไข่เค็ม วันนี้แน่นอนครับผมจะมาดูว่าไข่เค็มไชยามันอร่อยมากน้อยแค่ไหนแล้วกว่าจะมาเป็นไข่เนี่ย มันมีการเขาเรียกว่าเลี้ยงเป็ดที่จะไข่ให้เรากินเนี่ยเลี้ยงกันยากหรือเปล่าหรือว่าเลี้ยงกันแบบไหนเลี้ยงให้ด้วยอาหารอะไรนะครับเนี่ยวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะ เข้ามาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมรู้สึกว่าการมาครั้งนี้ของผมคือผมในชีวิตการทำงานผมคือโปรดิวเซอร์นะครับแต่วันนี้ ชีวิตจริงเรื่องจริงผมจะมาเป็นผู้ช่วยครับผมอยากจะช่วยชาวบ้านในหลายๆที่มานานแล้วครั้งนี้จะเป็นที่แรกที่ผมจะ เข้ามาเป็นผู้ช่วยชาวบ้านอย่างเต็มตัวเลยครับผมเราคนที่ตรงอำเภอไชยานี่ครับทำไม เขาเรียกว่าอะไรทำไมซึ่งไข่เป็ดดังไข่เค็มดังอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
มันมาจากการที่เราเลี้ยงเป็ดถูกครอบครัวมา
มาตรงนี้มันมันจะแตกต่างนะตรงโน้นตรงโน้นเขาจะ
อ่า
เอ่อเหมือนที่ถนนเอเชียนี่เขาเขาอาจจะเอาไข่เป็ดความปิด
ครับ อ๋อ
เป็นความเยอะๆนั่นนะเขาเอาไปทำแต่ข้อป้านี่วิถีชีวิต
ครับ
แบบนี้
อ๋อนี่คือคือจริงๆงั้นตรงนี้คือมันคือวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ จ้าจ้า ทำหน้าเลี้ยงเป็ดหลังบ้าน
อืม ทำนาเลี้ยงเป็ดก็เหมือนกับว่ามีเป็ดไว้กินไข่ได้แบบนี้เนาะเมื่อก่อน
ค่ะ นั่นแหละนั่นนะนั่นนะไว้เป็นอาหารนั่นนะ
อ๋อมันเป็นอาหารเนาะ
ค่ะ
ก็ เมื่อก่อนจริงๆที่นี่ครับเป็นอาชีพทำนาเป็นหลักแต่คือเหมือนกับ พอทำนาเสร็จก็เลี้ยงเป็ดไว้เลี้ยงสัตว์ไว้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบเก็บไข่หรือว่าเอามาเป็นอาหารอะไรเงี้ยครับ
มาเป็นอาหารอ่า
แล้วนี่เลี้ยงมานานแล้วนี่ใช่ไหมผมวะ
เลี้ยงนั่นเลย
นานแล้วตั้งแต่ปลาเล็กๆเลยไหมอ่ะ
จ่าย
โอ้
เก็บไก่เป็ดตั้งไงตัวไอแดด
ตัวแค่นี้ตัวแค่นี้เลย
<laughs> จ่ายจ่าย
<laughs> <laughs> แสดงว่าคือเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบหลังบ้านเราก็เลี้ยงทิ้งไว้แบบนี้เนาะ
ค่ะเลี้ยงมานะ เขาปล่อยลงถุงแล้วก็วันตอนเย็นมันเข้าเข้าบ้านเข้าบ้านแล้วก็
อืมซึ่งก็ ครับ อ๋อคือป้าก็ปล่อยให้ลงถุงมันเนี้ยนะ
กายตายนี่ลงถุงไปนี้มันห้า
อืม
ห้ากินตามธรรมชาติ
อ๋อให้กินตามธรรมชาติซึ่งนี่
อ่า แต่ก่อนนะ
อืมแต่ก่อนใช่ไหม
เดี๋ยว นะ
อ๋อแต่ทำไมตอนนี้คือเอามา ล้อมคอกไว้
ว่าเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาขึ้นเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าจากตรงนี้เป็นนาเขาก็ปลูกปาล์มใช่ไหมปลูกปาล์มแล้วก็
ครับ อืม
เอ่อผลพลอยได้ตรงนี้ก็เลี้ยงเป็ดซึ่งก็ลงอยู่ในที่สวนปาล์ม
ครับ
ขี้ก็มันเป็นปุ๋ยในนี้
อืม อ๋อเป็นปุ๋ยในนี้
ยามันก็กินตรงคนนี้ทำให้สวนปาล์มมันไม่รกอ่ะ
อืม อืม บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวเดินเดินไปดูเป็ดตรงนู้นเลยเขาบอกว่าเมื่อกี้คุณป้าบอกว่า
ได้ได้ได้
อ่าเลี้ยงเมื่อก่อนเลี้ยงก็ปล่อยตามทุ่ง
เนี่ย
แต่ตอนเนี้ยพัฒนามาหน่อยนึงเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่คือจากข้าวเขาก็มาปลูกปาล์มมากขึ้น
อ่าใช่
พอปลูกปาล์มมากขึ้นเป็ดจะมีการช่วยในคือขี้เป็ดจะเป็นปุ๋ยของปาล์มด้วยครับแล้วก็เป็ดก็จะช่วยกินหญ้า
อ่า
อ่าพอช่วยกินหญ้าปุ๊บเราก็ไม่ต้องตัดเยอะ
ค่ะ
อ่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> มันลดต้นทุนไป
อ่า ครับผมการมาชัยยาเนี่ยคือจริงๆผมก็ทราบมาเบื้องต้นว่าจริงๆที่อำเภอชัยยาหรือว่าจังหวัดสุราษฎร์เนี่ย อาชีพหลักของเขาคือปลูกข้าวครับแต่ด้วยวิถีชีวิตของคนไทยนะครับเมื่อมีข้าวแล้วเขาก็จะต้องหาเหมือนกับอาชีพเสริมหรือว่าเป็นงานอดิเรกนั่นก็คือการเลี้ยงสัตว์ไว้แบบหลังบ้านอะไรเงี้ยก็จะมีเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูบ้างอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยเขาเลี้ยงเป็ดครับซึ่งเลี้ยงกันมาตั้งแต่อดีตแล้ววิธีการเลี้ยงเป็ดของเขาคือก็มีคอกเล็กๆอยู่หลังบ้านนะครับและกลุ่มแม่บ้านที่นี่ทำอะไรก็ทำไข่เค็มนั่นเองแต่นอกจากทำไข่เค็มแล้ว แม่บ้านที่นี่ครับเลี้ยงเป็ดกันเกือบทุกครัวเรือนเลยแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วมีความพอเพียงตามทฤษฎีของในหลวงด้วยครับฉะนั้นเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่าตามพระสงฆ์ไปดูเลยดีกว่าครับผม อ๋อนี่ที่เขานี่คือข้าวที่เราเป็นข้าวเปลือกแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะข้าวเปลือกที่เราทำนานี่แหละ
ที่เราทำหน้าแบบนี้นะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็
เนี่ยนะ
อ่าอ่า
อ๋อคือเขาก็กินแบบนี้นะครับ
อ่าแล้วซึ่งก็อาหารสำเร็จรูปบาง
อ๋ออาหารสำเร็จรูปมั้งอะไรแบบนี้นะ
อืมค่ะ
ครับก็เมื่อกี้เราเราเห็นแล้วเนี่ยเขากินหญ้าอย่างนี้ หยวกกล้วยแล้วก็เอนี่อีกอันนึง ที่เขาจะกิน นี่เลย
นี่ดูดูว่ายายามันจะเตียนไหม
ข้าวเปลือก เออ
มันจะกัดกิน
อ๋อคือมันก็มันก็จิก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 มันนี้
อ่านั่นนะมันจะกินกินนะ แล้วซึ่งอ่ะเม็ดทรายแบบนี้มันก็มันก็กินเข้าไปนะ
อ๋อ ครับ ฮะ
มันจะเอาไปบดอาหารในกระเพาะมันอ่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ย
อ่ามันก็จิกใส่กินก็ไปนิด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 ด้วยนี่ มันจะเอาไปบด
อ๋อคือเป็นพฤติกรรมเขาเลยใช่ไหมครับ
อาหารเขา ค่ะใช่ใช่
เออแปลกดีอ่ะ อันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ย
นั่นแกก็ใส่มาใส่ไปด้วย
อ๋อที่เขาเอาทรายมาใช้คือไม่ใช่เป็นว่าเอามาปูพื้นให้แบบนี้ไม่ใช้
ค่ะ อ่ามากองไว้มันจะเอา
แล้วมันจะมาจิก
ค่ะกิน
นี่ฮะ คุณป้าบอกว่าทรายพวกนี้ไม่ได้เอามาแบบเป็นปูพื้นเฉยๆนะ
อ่า
แต่คือเป็ดอ่ะเขาจะจิกกินเล็กๆเล็กๆเพื่อเอาไปบดอาหารในกระเพาะ
อ่าใช่
อ๋อ ซึ่งเรามันไม่ไม่มันเขาเหมือนกับกินเข้าไปถึงมันไม่มีผลอะไรกับ
ไม่
ตัวเขาเหรอ
เขาก็ธรรมชาติของเขาเอง
อืมก็คือธรรมชาติของเขาเอง
ธรรมชาติของเขา ค่ะบางทีป้าจะมายื่นเล็กให้มัน
ครับ
เออ กินเม็ดทรายอะ
อ่า
เราก็ยังนึกว่ามันกินก็ไปตรงนั้น
<laughs> มันจะกินเข้าไปไซใช่ไหม
แต่เว เออแต่ว่าเวลา
ป้าสงก็เล่าให้ผมฟังว่าจริงๆที่นี่ก็คือไม่ได้เป็นการเลี้ยงแบบ แบบเหมือนกับฟาร์มใหญ่ๆเขาอะครับคือใช้ความเป็นธรรมชาติความพอเพียงที่เขาเป็นยังไงก็เป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับตั้งแต่ป้าสงเขาตัวเล็กๆป้าสงบอกว่าตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยคุณพ่อก็สอนว่า เป็ดเนี่ยเวลาเขา เขาออกหากินเนี่ยเขาก็จะกินพวกหญ้าพวกใบไม้ฉะนั้นการทำคอกของป้าสงเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการคือล้อมคอก ออยู่หลังบ้านซึ่งหลังบ้านก็จะเป็นเหมือนกับทุ่งหญ้าธรรมดานะครับแต่ว่าเป็ดนี่มีประโยชน์ตรงที่ว่าพอมันเป็นทุ่งหญ้าปุ๊บเขาก็จะกินหญ้าพวกนั้นแหละครับป้าสงเขาก็จะทำให้แบบ ประหยัดเรื่องของการไม่ต้องไปจ้างคนมาตัดหญ้านี่คือประโยชน์ของเป็ดที่เราไม่รู้กันมาก่อนเลยนะครับ ตอนเด็กๆป้าสงเขาก็จะปล่อยเป็ดเนี่ยเล่นน้ำตามปกติให้วิ่งเล่นให้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เขาได้ชินกับกับความกับอากาศกับสภาพพื้นดินทำให้เขาไม่ป่วยทำให้เขาไม่เป็นโรคนะครับป้าป้าเขาเล่าให้ฟังอีกว่า พอเป็ดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเร่งอาหารหรือว่าไม่ปล่อยให้เขาได้วิ่งเล่นเนี่ย หนึ่งข้อเสียเลยคือ โรคเนี่ยทำให้เขาตายง่ายมากครับแล้วก็สองครับเขาจะไม่ชินกับสภาพอากาศแล้วก็จะทำให้ ตัวเองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยติดเชื้อโรคได้ง่ายไม่ว่าจะติดจากคนหรือติดจากสิ่งอื่นๆฉะนั้นผมรู้สึกว่าการเลี้ยงแบบธรรมชาติเนี่ยไม่ได้เป็นการปล่อยปละละเลยแต่เป็นการเสริมสร้างร่างกายให้กับเป็ดนะครับตรงนี้ผมว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ควรจะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างหรือว่าเอาไปทำตามนะครับผม
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
การเลี้ยงแบบพึ่งพาธรรมชาติของกลุ่มพระสงฆ์นะครับคือเป็นการเลี้ยงที่แบบว่าหนึ่งมีการปล่อยออกตามธรรมชาติให้เขาได้ไปหากินกันเองสองครับมีการช่วยเพื่อที่จะไม่ให้เขาแบบขาดสารอาหารจนเกินไปเพราะบางทีการหาอาหารของที่เนี่ยมันอาจจะหาไม่ได้ครบถ้วนตามที่เขาต้องการในเรื่องของการเจริญเติบโตของเป็ดนะครับฉะนั้นทางกลุ่มพระสงฆ์ก็จะมีการช่วยในเรื่องของการเอาปลาตัวเล็กๆนะครับมาให้เป็นอาหารเสริมเอาหอยชนิดต่างๆที่หาได้ละแวกนี้ครับแถวๆเนี้ยเพราะว่าอย่าอย่าลืมว่าที่นี่คือเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์มากนะครับจากที่เขาจากที่คุยกับพวกป้าๆน้าๆอาๆที่มาเจอกันครั้งแรกเขาบอกว่าพื้นที่เนี้ยอุดมไปด้วยปลาอุดมไปด้วยสัตว์น้ำนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยการเลี้ยงอาหารของเป็ดเนี่ยคือเขาหาตามธรรมชาติที่นี่เท่าที่เขามีนะครับฉะนั้นการเลี้ยงแบบเนี้ยผมว่าน่าสนใจมากคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากเลยฉะนั้นเขาเลี้ยงกันเวลาไหนตอนไหนและให้กินแบบไหนเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอ้นี่นี่อาหารเขา
หารบางทีมันมันกินหอยเนี่ยหอยเชอรี่
อ๋อมันกินหอยเชอรี่
เออ ถ้ามันกินเอาหอยเนี่ยหอยขมอะไร
อ๋อ อ่าแล้วปลาอย่างงี้ไม่ต้องไปสับอะไรเลยครับ
ไม่จับก็กินทั้งตัวตัวเล็กๆก็กินแต่ตัวใหญ่
อ๋อถ้าตัวเล็กๆมันกิน
ตัวใหญ่ต้องจับสองก้อน
อ๋อนี่ตัวนี้อย่างงี้กินกินเลยสบายเลย อ๋อ อันนี้เราก็เวลาเราให้ก็เราก็ให้อย่างนี้ไปเลยครับโยนโยน
อย่างเนี้ยโยนให้มัน
แล้วปลานี่มันก็เป็นปลาแถวนี้ใช่ไหม
แถวในโรงคูเนี่ยพยาน
ในลงใน
ปลาเขาเรียกปลามาให้
ในคูน้ำอะไรเงี้ยอื อันนี้คือไปวางอวนไว้เหรอครับ
ไม่ได้วางปลาน้ำแห้งแขวนหาเลือด
อ๋อปลาน้ำแห้งแฟนหาอยู่ตรงนู้น
ท่อใหญ่อยู่ท่อตึกเลย
อ๋อ เอาเหรอ ตอนนี้ยังหาอยู่ปะ
แขวนตอนนี้เขาไปทะลุอาหาร
ไม่หาแล้ว อ๋อ
ปูนขาว
อ๋อ
แขวนคนเหนือคนลำปาง
เอาปลาคนลำปางโอ
<laughs> เดี๋ยวมา
้
มาทำก่อสร้างที่บ้านอา
อ๋อ
หลานของแกอาสงทำเมื่อแต่ปี
อ๋อเจอกันเลยเจอกันที่นี่เลย
มาเจอที่นี่แต่ทำใครอยู่
นี่ อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเขาก็ไปหาไอ้ตรงที่มันน้ำแห้งๆอะเนาะ
ตรงนั้นปากท่อใหญ่อะไรก็แล้วไปน้ำแห้งวันนั้นไปเตียงหาตอนเย็นไปเจอเอามา
อ๋อตอนเจอ๋อตอนเย็นไปเจอมา
ถ้าไม่เอามันตาย
อ๋อ อันนี้เราก็โยนให้เขาได้เลยใช่ไหมครับ
โยนให้เลย
เฮ้ย ผมผมช่วยผมช่วยผมช่วย
เอาเลย
ผมช่วย โยนเลยนะ
โยนเลย
อโหสิกรรมนะ นี่ เออเนี่ยมันต้องเริ่มเข้าใกล้เราบ้างสิวะอ่ะเราล่อมาเราล่อมาเราล่อมาไม่มา
เรียกมันดิมันได้คุ้น
อ้าวเหรอ
เออ
คุณเรียกไงเรียกไง
เรียกกิ๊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 ก นะ มันมา
อ้าว หนีนะ หนักเลย พี่ก็บอกให้เรียก
มันดีใจ
อ่า อารมณ์อารมณ์เหมือนกับ
อารมณ์ดี
อารมณ์อารมณ์ดีแถมกินเสร็จหนีเลยอ่ะกินเสร็จหนี ตอนนี้ครับตอนที่ผมมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงเป็ดกับป้าสงนะครับผมก็ แอบมีสมุดเล็กๆเป็นสมุดโน้ตของผมนะครับที่ผมจะเอามาจดทริคต่างๆที่ผมมาช่วยเขาแล้วผมก็จะแอบจดไปบ้างนะครับแล้วผมก็ พอผมรวบรวมข้อมูลในหัวเสร็จผมรู้สึกว่าผมอยากให้คำนิยามของหมู่บ้านนี้ว่าเป็นหมู่บ้านของความฟรีนะครับฟรีในที่นี้ของผมหมายถึงว่าหนึ่งครับเขาฟรีในเรื่องของอิสระเสรีภาพในการใช้ชีวิตเขาไม่ได้ติดกับดักของเวลาคือเวลาไม่ได้มีข้อจำ ก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเวลาไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับคนที่นี่เขาจะทำอะไรตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรีบเร่งไม่ต้องรีบร้อนนะครับสองคำว่าฟรีในที่นี้ของผมก็คือค่าใช้จ่ายฟรีหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารของเป็ด การกินอยู่หรือว่าแม้แม้แม้กระทั่งเรื่องของการกินของเขาเองของคนเองเนี่ยก็หาได้จากแถวเนี้ยครับเป็นธรรมชาติที่ผมรู้สึกว่าอิจฉามากๆเพราะอยู่ในเมืองหลวงบางทีเราก็ต้องเร่งรีบหรือว่าบางทีเราก็จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าอะไร มันต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะแต่คนที่นี่ไม่มีเลยแม้กระทั่งเลี้ยงเป็ดนี่ก็ไปหาอยู่ข้างๆบ้านหาครูข้างบ้านแล้วก็เอามาให้เป็ดกินนอกจากให้เป็ดกินแล้ว ให้ตัวเองกินได้ด้วยนะครับตรงเนี้ยผมว่าอิสระเสรีภาพฟรีดอมที่นี่สูงมากครับเห็นแล้วก็อิจฉาแต่ก่อนที่อิจฉาพี่ก็บอกว่า มาช่วยเขาเลี้ยงเป็ดก่อนดีกว่าเพราะตอนเนี้ยเขาได้ปลามาแล้วเป็ดรอแล้วรอที่จะกินแล้วฉะนั้น อย่าให้ช้าครับเดี๋ยวเป็ดหิว อ๋อนี่ที่แฟนพี่หามา
จ้ะ
อ๋อที่บอกว่าเป็นตรงน้ำแห้งอะเนาะ
ปลาน้ำแห้งปลาไม่หามันตาย
อ๋ออันนี้แต่ว่าปลาพวกนี้เวลาจะเอามาให้เป็ดนี่ก็ต้องสับก่อน
ต้องสับก่อนเอาต้ม
โอ้นี่ก็ปลาที่นี่อะปลาหมอเนี่ย
ต้มก็ได้ต้มลึกกับต้มน้ำพริก
อันนี้กินได้เหมือนกัน
อร่อย ได้
ไม่ใช่ให้เป็ดอย่างเดียวนะให้คนได้ด้วย
ไม่กินที
<laughs> อ๋อ
เนี่ย เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ตัวใหญ่ๆ
เอาต้ม
ทำอะไรได้อะอะไรทำอะไรอร่อยอ่ะ
เอาทาเอาใส่มิ้น
อ๋อ
หัวเทียมแล้วก็
อ่า
ทำน้ำพริกจุ่มได้เลยต้มก่อนต้มให้สุกก่อน
อ๋อทำน้ำพริก อ๋อต้มก่อนนี้ต้มอร่อย ปลาอะไรปลาหมอ
ปลาหมอ
อ๋อเอาไปต้มเอาอะไรอย่างงี้อร่อยเนาะ
ต้มจะใส่หัวมันก่อนให้เหลือง
อ๋อใส่ขมิ้นก่อน อ๋อต้มส้มต้มส้ม
เอาไป ต้มส้ม
ต้มส้มอร่อยไหม
อร่อย
อ่า
ใส่ใบไคร้ด้วยนะหอม
อ๋อใส่ใบตะไคร้ด้วยหอม อ๋อมานึกว่าอาหารเป็ด
อาหารคนก็กินได้
อาหารอาหารคนกินได้ด้วย
เนี่ยปลาเดรู้จักปลาเด
ปลาปลาอะไรนะ
ปลาเด
ปลาเด
เนี่ย
อ๋ออันนี้เหรออันนี้
นี่ก็ปลาเดเหมือนกัน
ปลาเดเหมือนกันอ๋อตัวที่ผมโยนไปเมื่อกี้
นั่นแหละ
ปลาเด นี่ใช่ไหม
เนี่ยปลาเด
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้ปลาเด
ปลาเด
อันนี้ปลาหมอ
ปลาหมอ
นี่ปลาหมออือ นี่ปลาหมอ
อืม
นี่ปลาเด
มีปลาช่อนหรือเปล่า ปลาช่อน
มีปลาช่อนด้วย
นี่เนี่ย
อ๋อ
ต้มน้ำช่อนเลยต้มน้ำพริก
เออว่ะ
เนี่ยอร่อยนะ
ไม่ใช่มีปลาดุกนะ
ไม่มีหรอก
ล้วงไปเจอปลาดุกฮาเลยนะ
ปลาดุกก็ไม่มีอ่ะเนี่ยปลาดุกยังตัว
<laughs> อ้าว <laughs> มีด้วย <laughs> เอาตายแล้ว
เออนี่อ่ะนี่ตายแล้ว
อ๋อเออนี่อ๋อ
ยังลูกอ่อนปลาดุกลูกอ่อน
แสดงว่าเวลาเราเราอยู่ที่นี่เราก็แบบเหมือนกับหาปลาหาอะไร
ปลาน้ำแห้งแหละ
หาปลาน้ำแห้งไปด้วยใช่ไหมครับ
เออ
อืมแล้วก็หาแล้วหา
แต่มันจะไปหามันตายได้ของเอามาต้ม
อ๋อหามากินหามาได้ทั้งกินได้ทั้งต้ม
กินได้เพเอาไว้
อืมเป็ดก็ได้กินคนก็ได้กินเนาะ
ตาตัวเล็กๆเอาไว้เป็ดเนี่ย ในปลาเนี่ยปลาช่อน
เป็ดที่เขาเลี้ยงเนี่ยครับเขาจะใช้วิธีการคือเอาเป็ดตัวเล็กๆครับแล้วก็ค่อยมาเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตเป็นแบบเหมือนกับ ระยะเวลาของการเจริญเติบโตก็เลี้ยงจากตัวเล็กๆเลยครับเขาบอกว่าตัวนิดเดียวเองแล้วก็พอเลี้ยงไปสักสี่เดือนนะครับเป็ดอายุสี่เดือนนี่ก็จะเริ่มตกไข่ได้แล้วครับหลังจากสี่เดือน ไข่ที่มันออกมาเนี่ยมันจะยังเป็นลูกเล็กพอเจ็ดเดือนปุ๊บจะกลายเป็นลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่นี่สามารถเอาไปทำไข่เค็มได้แล้ว แล้วก็เลี้ยงจนถึงอายุประมาณปีถึงกับเจ็ดเดือนนะครับพอหนึ่งปีแล้วก็เจ็ดเดือนเนี่ยเขาก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เอาไข่จากตัวของเป็ดแล้วแต่เขาจะขายเป็ดเป็นเป็ดเนื้อแทนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาคุณป้าบอกว่าพอหลังจากหนึ่งปีเจ็ดเดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะมีการไข่น้อยลงฉะนั้นเขาจะขายเป็นเป็ดเนื้อแทนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตที่เราเราเลี้ยงเป็นอาหารนะครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องของ อ่าความทรมานของสัตว์แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าวงจรชีวิตของ สัตว์ที่ใช้เป็นอาหารเขาก็อยู่อย่างนี้แหละครับก็คือโตขึ้นมาให้อาหารเสร็จแล้วก็พลีชีพตัวเองเป็นอาหารอีกทีหนึ่งฉะนั้นมนุษย์นะครับคนที่อาศัยร่างกายเขามาประทังชีวิตคุณก็จะต้องเคารพในสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยเพราะถ้าเกิดไม่มี ชีวิตเหล่านั้นนะครับคุณก็ไม่มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้หรอกครับผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า คุณค่าของอาหารต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก ความเขาเรียกว่าความเสียสละฉะนั้นข้าวทุกเม็ด อาหารทุกชนิดคุณต้องกินให้หมดจานมันคือการเคารพซึ่งกันและกันครับผม
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ครับผมคนที่นี่ครับเขาอยู่กับเป็ดได้ทั้งวันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพเขาคืออาชีพเกษตรกรครับเพราะว่าคนที่จังหวัด สุราษฎร์อำเภอไชยาเนี่ย เขาปลูกข้าวครับเวลาว่างๆเขาก็ไปให้อาหารเป็ดตอนเช้าก็อย่างที่เราให้ไปแล้วก็คือให้เป็นเนื้อสัตว์นะครับ พอถึงช่วงบ่ายๆนะครับหลังจากที่พักผ่อนแล้วนะครับหลังจากที่นอนก็แล้ว <laughs> เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนแล้วเขาก็จะมาเหมือนกับอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือสวนปาล์มเขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่ามาตัดปาล์มก่อนก่อนที่จะให้อาหารเป็ดตอนเย็นนะครับอาหารเป็ดตอนเย็นเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นเนื้อแล้วครับก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมเป็น รำข้าวหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิธีการที่จะ ให้เป็ดเนี่ยเข้าคอกได้เราก็จะต้อง ทำตัวเป็นเขาเรียกว่าคนต้อนหน่อยครับก็คือต้อนให้เขาอะเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเป็ดเนี่ยเวลาเขาเขาโดนต้อนเนี่ยเขาก็จะไปกันทั้งฝูงนะครับก็เดินตาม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 กันไปนะครับเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแล้วพอถึงถึงช่องที่เขาจะต้องเข้าบ้านเขาจะรู้เลยครับว่าเขาจะต้องเดินช่องไหนเดินอย่างไรนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้านเสร็จปุ๊บเราก็จัดการไปเอา เขาเรียกว่าอาหารเสริมนะผมก็คงคิดว่าผมคงใช้คำพูดถูกมันคืออาหารเสริมที่จะทำให้เขา มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ มีความเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับฉะนั้น ไม่พลาดครับ เรามาถึงนี่แล้วเราเป็นผู้ช่วยเขา เราก็ต้องช่วยเขาให้ทุกอย่างครับห้ามพลาดเพราะเขาบอกแล้วว่าตอนนี้ผมเป็นผู้ช่วยในการเลี้ยงเป็ดแล้วครับ อีกนะ
มีใครแล้ว
เทใส่อีกนะ เอาข้าวมาให้กิน
ที่นี่มีคนเลี้ยงเป็ดแล้ว
มีคนเลี้ยงเป็ดแล้วสบายแล้ว เอาแล้วอย่างนี้เขาก็มาแย่งกินกันตรงนี้เลยดิ
มันกินเองแหละไม่ต้องกินเอง
อ๋อมันกินของมันเอง อ๋อนี่เต็มแล้วเนาะ
เต็ม
กะละมังเดียวพอไหมเนี่ย
พอ
พอนะ
นั่นแหละ
อ๋อ
แปดแปดสิบกว่านี่
ผมนึกว่าไม่พอ แปดนี่กี่ตัวกี่ตัว
ไม่ถึงร้อยแปดสิบแปดตัว
แปดสิบแปดตัวครับ
เช้าถ้าใครหยิบแล้วเขียนไว้วันวันนี้วันกี่ลูกก็จดไปเจ็ดสิบห้าลูก
อ๋อเวลาเขาไข่แล้วก็จะจดไว้ว่าไข่วันกี่ลูก
จดไปแล้วเช้านั่นแหละ
เวลาเขาไข่นี่เอาจริงๆเขาไข่กันยังไงครับไข่กันแถวนี้เหรอ
ไข่อย่างนี้เป็นเป็นเนี่ย
อ๋อไข่ไข่เป็นเป็นหลุมๆอย่างเงี้ยนะ
เป็นเป็นหลุมเป็นหลุมเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ๋อไข่เป็นหลุมๆอย่างนี้ ไข่สักตอนประมาณกี่โมง
เราสี่โมงห้าโมง
ตี ตีสี่ตีห้า
ห้า
มาแอบดูมันไข่ได้ไหม
ได้ได้
แอบได้นะ อ๋อ
โลมาไข่ไปอยู่ตรงนู้นหัวมุม
อ๋อส่วนใหญ่มันจะแบบเป็นมุมๆ
มุม ลมลมสิบสี่ลูก
อืม ครับ
รังสิบสี่ลูก
รังสิบสี่ลูกอ๋อ เฮ้ยเขาไข่เนี่ยเขาตัวนึงไข่ออกมากี่กี่กี่ฟอง
ตัวนึงฟองเดียว
อ๋อตัวละฟอง
อ่า
อืม โอเค เดี๋ยวจะ
นี่ไข่ในนี่ก็ได้
ลองมา ลองมาลองมาแอบดู
ลอง แอบดูอะไรดี
เขาไข่กันตอนเนี้ย เขาเข้าคอกแล้วแล้วเดี๋ยวสักประมาณตีสามตีสี่ตีห้าอะไรประมาณนี้นะเขาก็จะเริ่มไข่
สี่โมง
เอาวะ ครั้งแรกในชีวิตจะเห็นไข่
แล้ว อะไรหยิบมาใครหยิบให้
หยิบเอง
นี่อะไรหยิบเอง
มื้อเย็นของเป็ดเนี่ยมันมีทั้งเป็ดโตแล้วก็ลูกเป็ดนะครับเป็ดโตนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเม็ดนะครับที่จะต้องเทให้เขาไว้ในกะละมังนะครับซึ่งเขาบอกว่าจะต้องเทให้เต็มกะละมังเลยเพราะว่าเป็ดเนี่ยจะเทตอนเอ้ยจะกินตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาก็จะกินอยู่ตลอดเวลากินจนถึงช่วงเช้ามืดแล้วเขาก็จะวางไข่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ให้อาหารให้ให้มันเต็มเนี่ยเขาก็จะอดข้าวบางทีอาจจะเป็นผลต่อการฟักไข่ของเขาก็ได้นะครับฉะนั้น ผมก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยที่ดีครับ ตักใส่กระมังนะครับให้เต็มแล้วก็เอาให้อาหารเสริมต่างๆนานานะครับเพื่อที่จะให้เขาได้กินได้อยู่ตอนกลางคืน นอกจากเป็ดโตแล้วครับที่นี่ก็จะมีลูกเป็ดซึ่งเราเห็นตอนเช้าที่เขาวิ่งว่ายน้ำเล่นกันอยู่ตรงริมคูน้ำนะครับ ตอนเย็นเขาก็จะกลับบ้านโดยอัตโนมัติคือเดินกลับขึ้นมาเองแล้วก็เปิดประตูไว้เพื่อให้เขาเข้ามาแต่เป็ดเล็กเนี่ยข้อสำคัญครับเขาบอกว่า น้ำ เป็นปัจจัยหลักที่จะต้องทิ้งไว้ให้เขาตลอดเวลาห้ามขาดเด็ดขาดเพราะว่าอาหารที่ให้กินเนี่ยอาหารของลูกเป็ดเนี่ยจะประกอบด้วยข้าว ก็คือยอดข้าวนะครับแล้วก็อาหารเม็ดซึ่งเอามาคลุก เขาให้เข้ากันแล้วก็เอาไว้ให้กับลูกเป็ดกินซึ่งอาหารเหล่านั้นอ่ะบางทีเขากินแล้วเขาเกิดอาการแบบเหมือนกับคอแห้งหรือว่าอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องมีน้ำคอย คอยช่วยเขาอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าเติมน้ำเนี่ยบางทีวันละสาม สามสี่ครั้งอ่ะถึงจะแบบอยู่อ่ะเนี่ยคนเฝ้าเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องค่อยๆมาดูเรื่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหมด ข้าวไออาหารของลูกเป็ดเนี่ยก็จะเป็น
อาหารปลาข้าวปลาจ้าง
ข้าว ข้าวกับปลายข้าวกับอาหาร
ปลาจาง อาหารหมู
อาหารเม็ด อาหารหมู
อืมรวมกัน
นี่ รวมกัน แล้วเราก็เอามาคลุก
เอาคลุกกันเข้าเขาให้ทั่ว
คลุกกัน คลุกกัน อ๋อคลุกกันให้มันเข้ากันเนาะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็เทใส่ในนี่เทใส่เลยนะครับ
เทใส่เลยเทใส่
พี่ก็บอกได้ลูกมือแล้ว สบายกันแหละ
เทใส่เลย
อารมณ์เหมือนกลัวเราอ่ะ
นี่ใส่ในนี้อีกอะในกระมัง
อ๋อในนี้ด้วย
ไปด้วยต้องกิน
อ๋อ มันไม่กินแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวก็กินแหละมันกลัว
มันกลัว เทเทเท มาหมด
อืม
โอเค เราอย่ากวนเขาเลยเขาเริ่มเบียดกันจนไม่รู้จะเบียดกันยังไงฮะ นี่ประมาณกี่ตัว
ประมาณร้อยนึง
นี่ประมาณร้อยนึงเหรอ ดูเหมือนไม่ถึงเลยเนาะ
อ่ะมันก็โตใหญ่อยู่
อ๋อพอโตใหญ่แล้วมันก็จะแบบดูเหมือนเยอะขึ้นนะ
พอ ตรง ในก้อนนี้มันแคบต้องย้ายข้อ
อ๋อต้องย้ายคอกไปอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
อืมตัวนี้ไอ้นี่สักอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุกับสี่ไม่ถึงเดือนเดียวเอามาวันที่ยี่สิบสี่กุมภา
เดือนหนึ่ง อ๋อยังไม่ถึงเดือน ยังยังยังเด็กยังเด็กๆอยู่
สี่เดือนก็ ได้เลี้ยงสี่เดือนก็ไข่แล้วถ้าแปดสมบูรณ์นะ
อ๋อแต่สี่เดือนก็ไข่อยู่แล้วใช่ไหมครับอืม ก็ได้มาเห็นตั้งแต่กระบวนการแรกเลย ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ตั้งแต่เรื่องของการเลี้ยงชนิดของรูปแบบของคอกอาหาร แม้กระทั่งเรื่องของตัวเป็ด อายุของเป็ดว่ามีอายุการใช้งานอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าผมมาครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกนะครับของของหลาย ๆ ทริปที่ที่รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดเรามาแล้วเราจะจำไว้ในหัว เพราะว่าบางทีสมองของคนเราเนี่ยมีอะไรที่จะต้องทำหลาย ๆ อย่างมากครับ แล้วก็แล้วก็สิ่งหนึ่งคือเราอาจจะลืม พอเราลืมปุ๊บสิ่งที่ที่ที่ตามมาคือเราไม่สามารถที่จะไปบอกเล่าให้ใครฟังได้เลยว่าเราสัมผัสกับอะไรบ้าง ฉะนั้นครับผมมีอุปกรณ์ช่วยตลอดเวลา จริง ๆ ผมมีมานานแล้วล่ะ แค่ผมแค่ผมจดสเปซสปะ แต่ครั้งเนี้ยด้วยความตั้งใจด้วยความจงใจที่อยากจะจดมันให้เป็นจริงเป็นจังสักที ผมจะเอารวบรวมสิ่งที่ผมจดเนี่ยไว้ทำให้กับผู้ชมหรือว่าคนดูที่ดูผมนะครับ ได้เอาไปใช้ประโยชน์ ฉะนั้นผมจะมีสมุดพกนะครับหนึ่งเล่ม ตอนนี้ผมจะพกมันทุกวันทุกครั้งที่ผมออกทริป แล้วสมุดเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ตรงไหน ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าครั้งนี้ผมมาเที่ยวความตั้งใจของผมคือการเป็นผู้ช่วยของชาวบ้านทุกทุกๆคนที่ผมได้มาเจอ ฉะนั้นเมื่อผมเป็นผู้ช่วยสิ่งที่ผมจะทำได้คือ ผมช่วยชาวบ้านในการทำงาน ช่วยในเรื่องของสมอง ช่วยในเรื่องของการคิด และผมจะช่วยให้กับผู้ชมทุกคนนะครับ กลายเป็นมืออาชีพให้ได้จากสมุดเล่มนี้ ผมก็เลยได้แอบจดทริคต่างๆ มาเยอะมากครับ ในนี้ก็จะสอนอย่างที่ผมชอบที่สุดก็คือ ที่ป้าเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ที่เนี่ยแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย เพราะว่าชีวิตเขาอะอยู่กับธรรมชาติ กินกับธรรมชาติ และใช้ชีวิตอย่างใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เขาแทบไม่ต้องใช้เงินเลยนี่ครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยคือคือความประทับใจที่สุดเท่าที่ผมฟังมานะครับ ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด ชีวิตที่ฟรี ชีวิตที่ไม่มีข้อจำกัดใด ๆ ทั้งสิ้น ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเป็นนะครับโอ้
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อ๋อโอ้ลูกโอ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 ไม่ได้ทำอะไรลูกไม่ทำอะไรลูก
ตัวนี้มาขี้ใส่เสื้อ
อ๋อ เออขี้ใส่เสื้อแล้วเรียบร้อย เต็มเต็มแล้วอืมเอาลูกไปปึ๊บอ๋อเออก็ก็ขนเขานุ่มดีอ่ะ
นั่นน่ะ
เอออย่าไปกวนเขาเลยงั้นอ่ะปล่อยให้เขานี่ดีกว่าครับเออขนเขานุ่มพี่เขาเดินจับเฉยเลย <laughs>